บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ โดยชาว ซี พี ซี พี เอฟ จิตอาสาโรงงานผลิตอาหารสัตว์ท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอาหารสัตว์บกหนองแคจังหวัดสระบุรีลงพื้นที่ส่งมอบอาหารภายใต้โครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจสู้ภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องพร้อมผนึกกำลังช่วยเหลือเพื่อนพนักงานและพี่น้องประชาชนชาวอยุธยาและสระบุรีที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเร่งด่วน นายเรวัฒน์ หทัยสัตยพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริหารธุรกิจอาหารสัตว์บกนำทีมผู้บริหารโรงงานผลิตอาหารสัตว์ท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่มอบไข่ไก่สดและอาหารสำเร็จรูปในโครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจสู้ภัยน้ำท่วมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนพนักงานของโรงงานและครอบครัวที่ประสบภัยน้ำท่วมจากปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักที่เพิ่มสูงขึ้นจนน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนพร้อมเป็นกำลังใจให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน และที่จังหวัดสระบุรีนายวรพลเจียมอ่อนผู้บริหาร ซี เอส อาร์ โรงงานอาหารสัตว์บกหนองแคเป็นผู้แทน ซี พี เอฟ ให้การสนับสนุนถุงบรรจุทรายทำแนวกั้นน้ำจากคลองระพีพัฒน์โดยมีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจระเข้ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกลุ่มหักกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวชุมชนร่วมกันบรรจุทรายเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยในเขตชุมชนบ้านหนองจระเข้อำเภอหนองแคถือเป็นการป้องกันชุมชนและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ ที่ผ่านมา ซี พี เอฟ ได้ส่งมอบความช่วยเหลือถึงมือคนไทยในหลายจังหวัดอาทิอำเภอศรีเทพอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอท่าตะโกและอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์อำเภอโนนไทยอำเภอโนนสูงและอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ